ในวิดีโอนี้ฉันจะพาคุณมาดู 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการตั้งค่าสำหรับการสำรวจแบบวิดีโอของ Work Ahead ในช่วงท้ายวิดีโอฉันจะมาบอกเคล็ดลับ 3 ข้อที่ใช้ได้จริงด้วยค่ะ สำหรับการตั้งค่าคุณจะต้องใช้เวลา 15 นาที โทรศัพท์ Android 1 เครื่อง และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต คุณสามารถใช้โทรศัพท์ 1 เครื่อง หรือกี่เครื่องก็ได้ ยิ่งมีโทรศัพท์มาก ยิ่งทำแบบสำรวจได้เร็ว คุณต้องทำตาม 3 ขั้นตอนสำหรับโทรศัพท์แต่ละเครื่องที่ใช้ในการทำแบบสำรวจ ขั้นตอนแรกคือการดาวน์โหลด Work Ahead Survey จาก Google Play Store ขั้นตอนที่ 2 คือการเข้าสู่ระบบโดยใช้ชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่านที่เราให้ไป คุณสามารถใช้ข้อมูลเข้าสู่ระบบเดิมกับอีกกี่เครื่องก็ได้ ในตอนนี้คุณจะเห็น 2 แบบสำรวจ อันหนึ่งมีไว้สำหรับการทดสอบ และอีกอันสำหรับใช้สำรวจ ขั้นตอนที่ 3 คือการดาวน์โหลดทั้ง 2 แบบสำรวจ นี่คือทั้ง 3 ขั้นตอนค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ในตอนนี้คุณมีทุกอย่างที่ต้องการสำหรับการสำรวจแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตอีกแล้วค่ะ ในตอนนี้ฉันอยากให้คุณลองแบบสำรวจทดสอบ เพียงแค่เลือกแบบสำรวจเลือกการตั้งค่าใดๆ ก็แก่แล้วคลิก Launch Survey ลองตอบดูได้เลยค่ะ ฉันอยากให้คุณเข้าใจว่าคำถามเป็นยังไง และรู้สึกยังไงที่ได้ตอบ เพื่อให้คุณสามารถช่วยเหลือได้หากใครสักคนต้องการความช่วยเหลือ คุณสามารถลองแบบสำรวจทดสอบได้เท่าที่ต้องการเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูที่ทำให้คุณสามารถข้ามหรือย้อนกลับไปคำถามก่อนหน้า ลองกดดูด้วยนะคะ ในตอนนี้ฉันอยากมาบอก 3 เคล็ดลับค่ะ ข้อแรกเมื่อเปิดแบบสำรวจให้ระวังหน่อยนะคะ ใช้แบบสำรวจจริงเฉพาะเมื่อคุณสำรวจคนจริง ใช้แบบสำรวจทดสอบเมื่อคุณอยากลองใช้งาน มิเช่นนั้นคุณอาจจะผสมคำตอบทดสอบกับคำตอบจริงได้ หากคุณคิดว่าคุณเปิดแบบสำรวจผิดไม่ต้องกังวลไป เพียงแค่บอกให้เรารู้แล้ว เราจะเช็คคำตอบเพื่อดำเนินการย้ายให้หากคุณต้องการ เคล็ดลับที่ 2 ตรวจสอบให้แน่ใจว่าโทรศัพท์ของคุณชาร์จจนเต็มแล้ว และตรวจสอบว่าไม่มีการอัปเดตระบบ หรือการเตือนที่น่ารำคาญอื่น ๆ ที่อาจโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอในระหว่างที่ทำการสำรวจ สุดท้ายเราขอแนะนำให้เตรียมหูฟังไว้ 1 ชิ้นต่อเครื่อง แต่คุณสามารถสำรวจได้เหมือนกันแม้ว่าจะไม่มีหูฟัง อย่างไรก็ตามหากใช้หูฟัง จะได้ยินชัดกว่ารู้สึกเป็นส่วนตัวกว่า และเมื่อใช้หูฟัง คุณสามารถจัดที่นั่งให้คนนั่งใกล้กันได้ โดยที่เสียงไม่ไปทำให้คนอื่นสับสน สรุปก็คือคุณต้องดาวน์โหลดแอปเข้าสู่ระบบ และดาวน์โหลดแบบสำรวจสำหรับโทรศัพท์แต่ละเครื่อง ลองทำแบบสำรวจเพื่อให้รู้ว่ามีหลักการทำงานอย่างไร ให้ระวังในการเปิดแบบสำรวจตรวจสอบให้แน่ใจว่าชาร์จโทรศัพท์แล้ว และควรใช้หูฟัง ในวิดีโอถัดไปฉันจะแนะนำวิธีการสำรวจคนจริงค่ะ หากคุณมีคำถามหรือประสบกับปัญหาใดๆ โปรดติดต่อเราได้เลย เรายินดีที่จะช่วยเหลือคุณค่ะ